วันนี้นัตตี้จะพาสายมูและสายบุญนะคะ มาเที่ยววัดแก่งคอยสระบุรีตามรอยอาจารย์โอเล่กันค่ะ เริ่มต้นด้วยการกราบสักการะบูชาพระมหาธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก ซึ่งด้านในนะคะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้พวกเราได้มากราบเคารพบูชา มีพระพุทธรูปสี่ทิศและประตูสี่ด้าน ด้านในมีจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องพุทธประวัติ จากนั้นนะคะเราจะมามูกันต่อที่ถ้ำพญานาคค่ะ เริ่มต้นด้วยการกราบสักการะบูชา ปู่พญานาคราชทั้งสี่นะคะ ด้านในเป็นประติมากรรมที่เป็นรูปพญานาคนะคะ มีแสงสีที่สวยงามนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปและรับรู้ได้เลยถึงความขลังและอลังการของที่นี่ค่ะ บอกเลยว่าสายมูสายพญานาคห้ามพลาดสถานที่แห่งนี้เลยนะคะ เราจะเดินต่อไปในถ้ำมหาสมบัตินะคะ จะพบกับพ่อปู่นิลการนาคราชนะคะ และมาต่อที่ถ้ำปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะ เดินเข้าไปด้านในนะคะ จะพบกับองค์พญานาคสององค์ค่ะ คือพ่อปู่มุจรินนาคราชนะคะ และปู่เกศแก้วไพลินนาคราช ขอโชคขอลาภขอพรขอความสำเร็จ ขอให้รอดพ้นจากพยันอันตราย และโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ในถ้ำนาคาแห่งนี้นะคะ รวบรวมองค์พญานาคทุกชั้น ทุกพระองค์ ทุกตระกูล ให้เราได้กราบไหว้ และสุดท้ายพลาดไม่ได้ที่จะขอพรกับพ่อปู่ศรีสุโธและเจ้าแม่ปทุมมา ขอโชคขอลาภขอความร่ำรวยกันค่ะ การมาวัดนี้บอกเลยว่าคุ้มมากเลยค่ะ ทั้งสายบุญและสายมูเตลูนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ วัดนี้ยังเป็นวัดที่สวยงาม มีประติมากรรม มีสิ่งก่อสร้างที่สวยงาม และเป็นวัดที่ติดริมแม่น้ำป่าสัก แนะนำห้ามพลาดเลยนะคะ